สวัสดีเจอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> คร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชัมค่ะ
บกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พาด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
มื้อนี้อยู่กับเจอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามตัวเลขและแนวทางเจอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่หวยออกไปได้สองวันเนาะแม่นบ่อาจารย์แหละ
แม่นครับ
ไปสองวันแล้ว สมควรแก่เวลาที่เรา ที่เจ๊เอี้ยงจะมา ปล่อยเลขวิ่งค่ะ
เปิดเลขวิ่งออกไปก่อน
เพราะว่าเราปล่อยเลขวิ่งก่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาปล่อยเลขวิ่งแล้วก็อีกอ่าสักสองวันเขาก็จะปล่อยเขาก็จะมาปล่อยสูตรเต็ม
จุดเต็มให้
อ่าสำหรับเลขวิ่งนี่ก็อ่าต้นคิดแบบนี้เขาก็ต้องหาเลขวิ่งเขาต้องมาดูเลขวิ่งเขาว่ามันตรงใจกับเจ้าของบอวิ่งตัวใดเป็นบน วิ่งตัวใดเป็นล่างเขาก็จะได้รู้กันว่า
อืม
มันตรงใจกับอ่าของเขาบอแบบนี้ค่ะ
อืมก็ดีใจน้ำสุขุสุขคนครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากได้นะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
ให้กำลังใจทีมงานเตียอย่างและแหล่พารวยน้ำแน่ครับก็จะไปเบิ้งสูตร เลขวิ่งพี่น้องเฮามาเบิ้งสูตรงวดที่ผ่านมาสำหรับหลายคู่หลายคนที่เห็นสูตรเต็มหลายคนกับเขาเจ้ามีโชคมีชัยนะพี่น้องเนาะ
ค่ะเข้ามากัน
เลขวิ่งงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลายคู่หลายคนรองวดจะมีโชคมีชัยดีใจน้ำครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน รีวิ่งงวดที่ผ่านมา
ค่ะ อันนี้สูตรเต็มอ่างวดที่ผ่านมาจ้ะ แล้วก็มีเลขวิ่ง
แม่น
เลขวิ่งเขาเข้าบ่ค่ะ เลขวิ่งบนเขาวิ่งบนหกแล้วก็รองเก้า
อ่า
วิ่งบนอันนี้ก็เข้ามาเข้าเก้าจ้ะ เต็ม แล้วก็อ่ามาเข้ามาสี่อีกสี่ก็ยังเข้าหกก็ยังเข้าจ้ะ
อ่า แสดงว่าเลขวิ่งเขาเต็มเต็มเลยพี่น้อง
เลขวิ่งเข้าสามตัวเลยจ้ะ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ อันกลับไปกลับมาสามตัวนี่ก็ถือว่า
แตกบนแตกล่าง
เออ
ดีใจนะ เอฟซี
ค่ะ
เจยังครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านส่วนเลขจับคู่
มื้อนี้เขาอ่ะแมน
จับคู่สูตรเต็มงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจับคู่เจยังเน้นไปที่สี่สองแต่ว่าเลขในสูตรมีครับพี่น้องเอฟ
สี่สองแล้วก็สี่เก้า
ซี ทุกท่านแปด เก้าและสี่หกในสูตรมีครับพี่น้องผมก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะ
จ้ะ เอาปล่อยที่สี่สองกับสี่เก้า
ว่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งสูตรเต็มไว้น้ำแน่หาแล้วขวดลังคนเพิ่นมักตัวเลขตัวอื่นหาเพิ่นมามักในตัววงแอดก็ย้ำอยู่ตลอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกับหลายคนหลายคนเพิ่นก็มีโชคมีชัยกันหลายคนหลายคนจนเพิ่นบ่ได้สูตรเต็มวันนี้วันที่ผ่านมาครับพี่น้องวันที่หนึ่งสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลขวิ่งครับพี่น้องมาเต็มครับมาทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างมาทั้งสามตัวเลยล่ะ
อืม
เอ่องวดนี้อ่าสำหรับคลิปนี้เขาก็มาปล่อยเลขวิ่งก่อนนะจ๊ะอาจารย์อาจารย์แหล่เนาะ
ครับ
แล้วอีกวัน ก็เลยบ่ค่อยอยากอันออกช่องปานใดอ่า วันที่ หนึ่งพค หกห้า
อันนี้วันที่หนึ่งท่านว่าครับพี่น้องต่อกันเลยครับพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่าน ไปต่อครับ
จ้า ไปต่อจะรออะไรเหมือนวันวานบ่ <laughs> สำหรับเลขวิ่งเจ๊เอี้ยงค่ะ วิ่งบนวิ่งล่าง ถ้าโดนใจกับผู้ใดกะ เหมือนกับไผกะคอมเมนต์มาบอกกันเลยจ้ะเด้อหรือว่าผู้ใดมี ตัวใดที่บ่ตรงกับเฮา มันก็จะได้มาจับคู่กันกับของเจ๊เอี้ยงได้ วิ่งบน วิ่งล่าง สำหรับเลขวิ่งของเจ๊เอี้ยงค่ะ เลขวิ่งนี่เอ่อมันมีสุดมีสิทธิ์ <laughs> ขอโทษจ้ะมันมีสิทธิ์จะหลุดได้บอมีสิทธิ์ค่ะ อ่ามันเป็นเลขสูตรเนาะค่ะเนาะ อ่ามาห้า สอง อ้าวลงแล้วเนี่ย เก้า อันนั้นไม่ได้จ้ะขอโทษหลายๆ ผิดหนึ่งลองศูนย์
วิ่งบนเจ็ดรองศูนย์ครับพี่น้อง
วิ่งล่าง ห้า ลองสอง มา มาดูสูตรกันค่ะ
วันที่หนึ่งท่านว่าครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
หนึ่งธันวาค่ะ
สายวิ่งสายหลุด วิ่งบนเจ็ดตัวรองสองเอ้ยตัวรองศูนย์
ลอง
วิ่งล่างห้าตัวรองสอง
จ้า
ของเจอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปล่อยเหล็กวิ่งออกมาก่อน
สำหรับเลขเอ่อเลขวิ่ง บนกับล่างนี่มีสิทธิ์มาได้กันบอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเลขวิ่งที่จะมาอยู่น้ำกัน คือเป็นเจ็ดห้าแบบเนี้ยเจ็ดสองแบบนี้เจ็ดศูนย์หรือห้าศูนย์ห้าสองแบบนี้ได้
อ่า
มีสิทธิ์ได้จ้ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากดูเลขวิ่ง
อ่า
อยากเอาไปจับกับของ ตัวเอง กลับมาแคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอเอาไป เอาไปลำดับเบิ่งได้จ้ะ ว่าของเจ๊เอี้ยงมาตัวนี้ล่ะ จะได้แคปหน้าจอเบิ่งว่า
เจ็ด ห้า ศูนย์สองสี่ตัวโคโลครับพี่น้องเลขทั้งบนทั้งล่างแยกบนแยกวิ่งเอ้ยแยกล่างให้อย่างดี
ค่ะ สำหรับสี่ตัวนี่ ท่านผู้ชมท่านใด บ่ชอบเจ็ดบ่ชอบห้าแต่ว่ามาชอบตัวรองเป็นศูนย์เป็นสอง แบบนี้ใส่ได้คือกันค่ะ
อืม
ใส่ได้คือกัน อ่าเหมือนงวดเนี่ยจ้ะเนี่ยเลขวิ่ง วิ่งบนหกรองเก้า
อืม
วิ่งล่างสี่รองหนึ่ง
อืม
สี่มา มาจับใส่กันเลยนะเลขเด่นเห็นบ่
อืม
มีมีความสามารถที่จะไปด้วยกันได้ค่ะ สำหรับเลขวิ่ง
วันนี้กับมีสิทธิ์ไปรับการใดที่เก่าพี่น้อง
อ่าแล้วแต่ท่านผู้มาอ่าท่านผู้ชมมัก
<coughs>
ท่านใดมักห้าเอาห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสองแบบนี้ก็ได้จ้ะ
อ่า
กะบ่กะบ่ได้ กะบ่ได้ว่าจ้ะเพราะว่าอีกจักสองวันอ่าเดี๋ยวเจ๊เอี้ยงจะลงสูตรเต็มให้
อ๋อ
ถ้าลงสูตรเต็มแล้ว ลงสูตรเต็มให้แล้ว อ่าเขาก็จะมาจับ เลขล่างให้
อ่า
ล่างเขามาห้ามาสองมามาห้ารองสอง มันจะเป็นห้าจับหยังสองจับหยัง เดี๋ยวเขาก็ได้รู้กันค่ะ
มีห้า
ว่ามันจะปังอีกบ่
มี บนมีเจ็ดครับพี่น้องตัวร่องศูนย์ครับ
จ้ะ
ล่างมีห้าตัวร่องสอง
แม่น
ห้าเจ็ดสองสามตัว
แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีเลขวิ่งเหมือนเจ๊เอี้ยง อ่ากะ ถ้าจะมีความกรุณา <laughs> กะส่งอ่าทางมาทางเม่น ให้เจ๊เอี้ยงเบิ่งได้เลยจ้ะเด้อ แบบเอาเฮามาแชร์กัน
อืม
แบบว่าอ่าเฮาแลกเปลี่ยนกันอ่าเฮามีสูตรของเฮาอ่าท่านผู้ชมมีสูตรของท่านผู้ชมเฮากลับมารวมกันแบบนี้ได้จ้ะ
อืม
หลายหัวดีกว่าหัวเดียวค่ะ
แล้วก็หัวก็ดีกว่าหัวเดียว
แมน
แค่ใส่กันเอา
ค่ะ เฮากลับมาเอามาเลขวิ่งมาจับกัน อ่าสมมติว่าเฮาได้วิ่งอ่ามาตัวหนึ่งสองตัว ผู้นั้นได้มาสองตัวเฮากลับมาใส่กันได้จ้ะ อ่าคราวนี้แหละค่ะสรุปสรุปแล้วจะเรียบร้อยจ้ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ
แคปแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านห้าเจ็ดห้าสอง
อ่า
ศูนย์ ไปรับกันได้บ่พี่น้องแล้วเสือเนาะบ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คืองวดที่ผ่านมาก็มาทั้งสามตัวมีสี่มีหกมีเก้า งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า จ้ะ
แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง
แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งค่ะ
ครับคลิปนี้กับสุขโชคมันหมานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะได้ลาลงเท่านี้จ้ะ
ลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่าน ก็จะจบคลิปนี้ฝากได้พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานและพระรวยและทีมงานครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านบุญกุศลใดได้สั่งสมบุญมาหนุนกุศลหนุนส่งให้ เอฟ ซี ของผู้ขาประสบแต่ความโชคดีลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคน ความทุกข์ใหญ่พอความลำบากใหญ่เจอครับพี่น้องให้มีแต่คน มีโชคมีชัยลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนครับ ตัวเลขงวดนี้ครับพี่น้องปล่อยเลขวิ่งออกไปก่อนอีกสองสามมือเจเอียงมันจะลงสู่เตรียมให้เฮาจำสองสามวันเนาะเฮาจะมาพอกันอีกทีนึงครับพี่น้อง
แม่
เอฟ ซี ทองสู่สำหรับเจเอียง คลิปนี้ก็สิได้ไล่ลงไปสำนีสักวันนะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปนำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ